หาซอกกินนมแหละหานมบ่พ้อล่ะ มันบ่แม่นทางลูกนมมันบ่ได้อยู่ทางนั้น เพิ่งยืนได้ โตยังบ่แห้งเลยขนยังเปียกๆอยู่ ถุงอันนั้นยังติดนำโตอยู่พุ่นแม่มันกำลังเลียให้ แม่กำลังเลียขนให้ เสียดายอยู่ถ่ายตอนคลอดบ่ทัน ถุงสายสะดือยังปัดต้องแรงอยู่ พอเพิ่นยืนได้เพิ่นอยากกินนมแล้วบัดนี้หาซอกนมแล้ว กำลังมุดนะ มุดหาซอกนมแต่ว่านมแม่อยู่ทางเพีย แม่ก็บ่หันไปหาลูก เพราะว่าแม่กำลังพยายามเลีย โตลูกให้มันแห้ง เลียขนอยู่ แต่ว่าลูกอยู่หั่นลูกหาซอกนมเนี่ยลูกคือว่านมอยู่ตรงนั้น อยากกินนมมันหิวนม งัวนี่เวลาออกมาเนี่ยยืนได้ก็คืออยากกินนมเลย อยากกินนมจากเต้าแม่เลย แม่มันกำลังพยายามเลียขนให้ หนูหิวนมแล้ว แม่ก็อยากเลียแต่ขนให้ลูกบ่หันไปหาลูกเลยมันจะหาพ่อบ่พุ่น มึงอ้าปากมึงอ้าปากใส่ <laughs> อ้าปากใส่
นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวให้พ่อขุดให้ดูก่อน
อะโมโมโม
พ่อลองจับ
จับไม่ได้
อาโม
แม่มัน แล้วก็เดินได้มันยังไม่แข็ง
แป๊บเดียว
เคลียร์ตัวแห้งถึงจะแข็ง
แป๊บเดียวขนแห้งหมดก็แข็งแรงละ โอ้ยหาเจอแล้ว
ยังขับไม่ได้
มันตีนมแม่มันตี
ตัวเมีย
มันต้องเลียให้แห้งก่อน
แห้งหมดทั้งตัว
โอ้ยังไม่ดูดกินเลย อร่อย
<laughs> เอาใจช่วย ยังบ่เห็นว่าอยู่ไส อ้าวได้แล้วคราวนี้ได้แน่ๆ
จนตอนเย็นก็วิ่งได้แล้ว
ได้แน่ๆคราวนี้ได้แน่ๆ
ตอนเย็นก็วิ่งได้แล้วเหมือนพวกนั้นเหรอ
อืม
มันไม่ค่อยแข็งหรอก
อืมค่ะ มันกินไม่แข็งแต่มันก็กิน
ตอนเย็นมั้ง
มันแข็งกว่านี้ก่อน
ไม่มีใครไปเอาถุงน้ำข้างออกให้มัน ไม่ตัดสะดือ เนี่ยนะพ่อแล้วสะดือจะปล่อยได้ไหม
เล็กไม่แห้งอยู่ดี ได้ละได้ละข้าวปถือได้ละได้ละ
อืม
ครับวิ่งได้ละเอ้า <laughs> ให้มันแข็งแรงส่งตัวอยู่
ยังบ่รู้จักดูด
ไล่ขาบอยู่ขาบพอถึง
แม่นพยายามสิกินนมแม่ให้ได้ นั่นแหละรุ่นน่ะเอาใจช่วยขนาด เพราะว่าตื่นมาออกจากท้องมาแม่นหิวเลยเดะเพิ่น เหมือนกันกับคนนี่แหละ
มันยังข้ามไม่ค่อยได้ ว้ายคุณก็ดี น้องลูกอันนี้ลูกน้อง โอ้นี่ไง
พยายามที่สิทรงตัว <laughs> แม่จ๋าหนูหิวนม แม่จ๋าหนูหิวนมหนูหิวนม
เรา